ไม่มีสีทองใช่ไหมเธอบอกเขาดิไม่มีสีทองใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้
โถ่เอ้ย
เรียบร้อย แพ็คแรกเรียบร้อย
มีกี่แพ็ค
เธอหรือเธอกดเองเนี่ยมันใช้ 1,600 คริสตัลนะเขาเหลือแค่ 7,000 แล้วเธอเอาไปกดถือเองเลยอะกดสามเหลี่ยมแล้วกด X สามเหลี่ยมแล้วกด X ให้เขาขอร้อง
แล้วเขาจะถือไงเขามีมือเดียว
อ่ะงั้นกดให้เขาสามเหลี่ยมแล้วกด X อธิษฐานก่อน
สาธุสาธุสาธุ
สามเหลี่ยมก่อนดิสามเหลี่ยมก่อนเอ้ยกด X ก่อนมาสามเหลี่ยมเออแล้วกด
สามเหลี่ยมเหรอ
X
สาธุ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  มา เกนชินอิมแพค
มีสีทองปะ
ไม่มี
ไปข้าม ได้อาวุธธนูเข้ามาทำไม ไม่ได้อยากได้ เธออะ นี่อันนี้ครั้งโลที่30ครั้งละ10โลทุกคนมันการันตี90โลอะ
เกนชินเกนชิน
มัน
หนึ่งสอง ได้